สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Isuzu Mu 7 นะครับ ตัวนี้เป็น Mu 7 รุ่น แอร์กลมนะฮะ เราจะเห็นว่านี่ฮะแอร์เป็นช่องกลมแบบนี้นะครับ ตัวนี้มาติดตั้งจอ Android นะครับ เป็นจอ Android 10 นิ้วนะฮะตัวนี้ตรงรุ่น Built-in นะครับ ออกแบบมาสำหรับ Isuzu รุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะ นี่ครับ เราจะเห็นว่าออกแบบมาขอบนะ เห็นขอบไหม เนี่ยขอบออกแบบมานะครับ เพื่อที่จะติดตั้งใน Isuzu นะครับ ตัว Platinum Gold Series รวมถึง Mu 7 ด้วยนะครับ เป็นรุ่น 10 นิ้วนะฮะ จอใหญ่ชัดเจนนะครับ เชื่อมต่อกล้องถอยเดิมตัวรถนะฮะ ผมเข้าเกียร์ถอยให้ดูครับ นี่ฮะกล้องตัดภาพแล้วนะครับ เป็นกล้องถอยแบบนี้ฮะ ตัดจากกล้องถอยไปฮะ นี่หน้าจอหลักนะครับ นี่ครับ เล่น YouTube ได้นะครับ ใช้งานได้สะดวกเลยครับ นี่ฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้ด้วยนะครับ อัปเดตงานใหม่ๆทุกวันนะครับ อันนี้เชื่อมต่อสัญญาณนะครับอินเทอร์เน็ต นะครับหรือสัญญาณ hotspot เองนะครับ ตัวนี้เป็นแรม2 ROM 32 นะฮะเป็นเวอร์ชัน10 แล้วนะฮะตัวนี้ฮะ เป็นระบบสั่งเสียงไทยได้ด้วยนะฮะ
พร้อมๆกันครับสำหรับคันนี้จากชุมพรครับสุราษฎร์ธานีครับใกล้ๆกันเลยฮะ สำหรับคันนี้ FC จังหวัดตากครับผม
นี่ครับ
มาครับเปรียบเทียบดูฮะระหว่าง
ลองดูฮะลองเล่นฮะ ตอนนี้เน็ตที่บ้านนะครับ เชื่อมต่อเน็ตที่บ้านอยู่นะฮะ ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ มีการใช้งานหลายเครื่องนะครับ แต่ถ้าโดยปกติสัญญาณเน็ตเราแรงนะครับ ก็จะไวเลยนะฮะ ก็ฝากไว้นะฮะสำหรับพี่น้องท่านใดที่ใช้ Isuzu ไม่ว่าจะเป็น Platinum Gold Series รวมถึง Mu 7 นะครับ สนใจที่จะติดตั้งจอ Android นะครับ พร้อมกล้องถอย นะครับ แบบนี้สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะสำหรับแรม2 ROM 32 เวอร์ชัน10ฮะ เล่นได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะฮะสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ